มึงก็สิบ่คิดหยังคือว่าหั่นล่ะ
โอ้ย ข้อยก็ว่าสิคิดเนาะ ข้อยก็นับถือเจ้าเป็นอ้ายเป็นชายเนาะ
อันแต่ว่ากูคิดอยู่ได๋
โอ้ย คิดหยังอีก
ว้าย คิดไปทั่วทีปหั้นแหล้ว
เจ้าเป็นบ้าบ่ เจ้าบ่ฮู้บ่จักน้องจักนุ่งบ่
เออ ก็น้องนุ่งหั่นล่ะ แต่ว่าคันน้องบ่นุ่งก็เสร็จกูหั่นแหล้ว
เจ้าบ่ฮู้ซั่นบ่ อีพ่ออีแม่เลี้ยงใส่กันฮะ ส่ำกับว่าเป็นอ้ายน้องที่คลานตามกันมาพุ้นเด้ เจ้าก็ยังสิกล้าคิดบ่ เจ้าบ่ฮู้บ่
เออ กูฮู้หมดนั่นล่ะ มึงบ่ต้องมาบอกกูดอก
เออ ได้ซั่น
แต่บักน้อยๆ มันบ่ฮู้นั่นเด้
โอ้ย บักน้อยๆ ได้อีก
บักอันนั่นล่ะ
โอ้ย เจ้าก็ยังกล้าคิดเนาะอ้าย
ว้าย มันบ่ฮู้จักพี่จักน้องเด้บักอันนี้